ก็คือแบบเป็นช่วงแรกๆเลยที่แบบเริ่มมีร้านอาหารมาอยู่ตรงนี้ร้านนี้เป็นร้านแรกๆที่มา
ก่อนจะ deep down ไปสู่ชีวิตของผู้ชายคนนี้นะครับ ผู้ซึ่งประสบความสำเร็จเหลือเกินในวงการเพลงคือต้องบอกว่าเขาเจียดเวลาน้อยนิดที่มูลค่าล้ำค่าจริง
อื้อหือ
ล้ำค่ามาก
คือเขาบอกเขาเล่นโชว์อยู่ตรงร้านชื่อว่าเรตรงบรรทัดทอง
พูดตรงๆคือณวันถ่ายงานคือวันที่เขามีโชว์บรรทัดทองถามว่าถ้าเขาไม่มีโชว์เขาไม่มาถ่ายอันนี้ถือว่าเขางานเว็บและอีกจ็อบหนึ่ง
อืม
คือพอมาเล่นมันก็เศรษฐีคนหนึ่งอ่ะก็เลยชวนวงมาแล้วก็เลี้ยงเมียมาก็เลี้ยงนั่งทานอยู่ข้าง
นี่ ก็หาไปตัวหนึ่งได้ไหมนี่ร้านประจำจริง
กองอ่านี่นี่นี่
เมียก็มาวงก็มานั่นคือพี่ปุ๊กนะครับพี่ปุ๊กคุณเอ็มนะนะ
เอออ่านี่ อ่าพี่ปุ๊ก
นี่
กว่าจะเจอของถูก่ใจ
เมียอยู
แล้วก็มีมือกลองชื่อน้องอาร์ต
โอ้
เดี๋ยวนะรายการเขาไม่ได้แบบเราแกล้งแขกใช่ป่าวะ
เจอของถูกใจละ เออโอ้โห
อ๋อโยโย
เขาก็ประจำจริง
โอ้ค่อยๆวาง
แต่ถ้ามึงแค้นมึงจดไว้ได้ เพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็ต้องมีร้านประจำคุณคัตโตะคุณโทนี่คุณเอ็ดดี้นะครับวันนี้
อือหือ
เจอของถูกใจ
เราก็ทำดีต่อกันไว้นะครับคุณ
อันนี้เป็นเมนูลาบปลาตองค่ะ
อ๋อภูเก็ตนี่ใช่ไหมครับ
ลาบปลาตองก็จะเป็นแบบตัวปลากายอะค่ะ
ปลาตองไม่ใช่ปลาตอง
ปลาตอง
อ๋อลาบปลาตอง
ทำข้อมูลก็ด้วยเรามาเริ่มกันที่ชีวิตวัยเด็กของคุณเอ็ดดี้
คีนเดี๋ยวกระเบื้องแตก
เออชีวิตผมอะผมเคยคิดเหมือนกันนะถ้าแบบมีรายการมาสัมภาษณ์ผมอะผมจะตอบเขายังไงเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นหนังอะก็จะเป็นหนังที่น่าเบื่อมากๆหนึ่งเรื่อง
คีน
อืมส่งให้วิวเขานั่นก่อน
ไหนลองเล่าให้มันน่าเบื่อหน่อยหนึ่งหนังเรื่องยังไง
เออลองเล่าเลยเล่าเลย
ไม่ชอบไปข้างนอกชอบอยู่บ้านขอแม่ซื้อเกมแล้วก็เล่นเกมทั้งวันเพื่อนก็น้อย
เกมเครื่องแรกที่แม่ซื้อให้คืออะไรที่จำได้
แฟมิคอมเครื่องแดง
สีแดงถูกไหมคลาสสิก
ขาวแดงครีมแดง
ตอนนั้นคือเกิดจากอะไรที่ทำให้อยากได้เครื่องแฟมิคอมสีแดงที่มีจอยคู่นั้นอ่ะ
ตอนเด็กๆผมเรียนเก่ง
อันนี้คือเล่าเลย
ตอนปสองเหมือนกับพอได้ประมาณเกรดสามกว่าๆเกรดสี่อะไรเงี้ยแม่ดีใจ ลูกกูฉลาดต้องซื้อของให้ต้องมีรางวัลให้
อ๋อเหรอ
แต่ตอนเด็กๆไม่ภาษีภาษาไม่รู้ด้วยว่าเครื่องเกมคืออะไรอะไรเงี้ยแม่ก็ซื้อไอ้เครื่องนี้มาให้หารู้ไหมว่าซื้อให้ปุ๊บแล้วชีวิตเปลี่ยนเลย
ทำไม
ไม่อ่านหนังสือเลยไม่อะไรเลยเล่นเกมอย่างเดียวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆคือตอนแรกอ่ะคือคนจะคิดว่าแบบชีวิตมันแบบเรียนแย่ใช่ป่ะเกรดสองว่าแย่แล้วเนี้ย
โนหนึ่งเลยเหรอ
ตอนมหาลัย
เฮ้ยเอาเถอะพูดดีๆ
อ๋อตอนนั้นคิดว่าผมแย่แล้วแต่เข้ามหาลัยปุ๊บแม่งมีมีมีหนึ่งจุดห้าด้วย
คุณเรียนโรงเรียนอะไรตอนประถม
อัสสัมชัญธนบุรีครับ
ทำไมที่บ้านถึงส่งไปเรียนอัสสัมชัญธนบุรี
พ่อเป็นศิษย์เก่าเหตุผลแค่นั้นและบ้านผมอยู่เยาวราชแต่ว่าบ้านผมอ่ะอยู่ใกล้เทพศิรินทร์มากนะผมสามารถเป็นเด็กโควต้าเทพศิรินทร์ได้ด้วยเพราะระยะใกล้แบบใกล้มากๆเยาวราชตรงห้าแยกพระพลาชัยครับผมถนนมังกรฮะด้วยความที่เป็นเด็กไม่เอาอะไรเลยอ่ะผมก็นั่งนั่งรถจากที่บ้านไปเรียนขาไปชั่วโมงครึ่งขากลับชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างนี้ทุกวัน
บ้านเก่าคุณอยู่ตรงไหนเนี่ย
ทำไมมันนานจังอ่ะ
เยาวราชกับอาอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยก็คือธนบุรีเก่าอ่ะ
พ่อคุณรู้ไหมว่ามีอัสสัมชัญอันนี้พ่อคุณรู้ไหม
อย่าว่าตอนนั้นเลยกูแค้นมากว่าทำไมกูไม่เรียนเทพศิรินทร์
เออทำไมคุณพ่อไม่ให้เรียนตรงนั้นหรือคุณพ่อเขาแบบรักโรงเรียนมาก
ตอนแรกอาจจะไม่ได้คิดผมไม่แน่ใจว่าเขาคิดคือว่าเฮ้ยก็คงฝากแหละโรงเรียนนี้ดี
คุณกำลังด่าพ่อตัวเองอยู่นะเนี่ย
อันนี้ผมก็เลยจะขยายความว่าผมจะด่าตัวเองเพราะว่าทำไมไม่ฉุกคิดแล้วก็กล้าออกออกมาหาข้างนอกเออเพราะว่าตอนนั้นนะผมไม่กล้าออกจาก
ไม่ ไอเดียไปเออ
safe zone ใครให้ทำอะไรก็ทำทำตามกรอบตลอดเลยตั้งแต่เด็กผมเพิ่งมาเกเรเกตงตอนแก่เลยแหละ
แสดงว่าประถมถึงมปลายคุณ
สภาพ
เดี๋ยวนี้คุณเดินทางไปไปชั่วโมงครึ่งกลับชั่วโมงครึ่งใช่
สิบสองปี
ทีนี้เป็นการตอบคำถามได้ดีว่า